แล้วล้มไปหนึ่งฮะเรียบร้อยฮะ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
เดี๋ยวเอาลูกบาส กระแทกหน้าดูฮะดู ภาพช้าเลยฮะเนี่ยลูกบาสตบหน้าไปหนึ่งฮะ <laughs> Zion นะอย่านิดแล้วไงฮะเจอผม Zion เขาจะให้เราทำแต้มแต่ว่าเราไม่ได้ทำแต้มให้เขาอะ เบี้ยวไปเด้ดู
Zion is the embodiment of technique.
Zion ต้องเล่นแบบนี้ หัวจอด back step
Nice pick and roll.
เฮ้ยโอ้มีคนล้มมีคนล้มเรา ต้องข้าม
That rim might not be able to successful pick and roll right there.
ฮะ เนี่ยเราต้อง hop แบบเนี้ยแล้วก็ห่วงสั่นไปดิ
That rim.
เราสวิปกันมาเช็ดเราปิดไม่ได้ฮะคือเกมรับ
Pass.
Zion มันไม่ไหว hop ข้ามไปแล้วห่วงสั่นไป
Zion hits the Zion is the embodiment of technique in a monster package.
นี่ล่ะเจอมุม เฉียงเข้าไปฮะเรียบร้อ ย OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ชื่อไม่คุ้นเลย น่าจะ All Star หรือเปล่า ยังไงฮะพอจอร์ด need a shooter ผมมี R7 3 ตัวเนี่ย เขาน่าจะมีแค่พอจอร์ดว่าเชื่อพี่ว่าเขาน่าจะมีแค่พอจอร์ดอะแบบว่าไม่มีตัวเกมรับอะไรอย่างเงี้ย Need a forward <laughs> เขาไม่ให้เราเล่นนี่พี่ R7 พี่โชว์ให้เขาดูอ่ะ3ตัวเนี่ยพี่ R7 หมดเลยนะเว้ยเนี่ย R7 หมดเลยนะ Curry LeBron Harden เนี่ย R7 หมดเลยนะ เขา need a forward อ่ะ I can be forward เอาไงวะเพื่อน พวกเรียกว่าเขาปล่อยบอลได้ปะหรือเขาอาจจะปล่อยบอลได้วะเอา AD มาไหม Zion นะ โอเคอะเดี๋ยวเราเอา Zion มานะครับเพราะว่าเราจะได้ปิดยานิสวะ need a shooter มันจะเอา shooter มาเล่นได้เหรอวะ Zion นะเมื่อกี้มีคนขอ Zion ใช่ไหมเล่น Zion นะ ไปตรงก้ามีเบกก้าเอ้ยไม่เป็นไรพอกันปะ เบกก้าก็น่าจะพอกันลูก้าอาไม่ถึง5พอกันอ่ะเนี่ย เคอรี่พี่ R7 ตอนไหนไม่บอก อย่าพี่เชื่อผมเจอเบกก้าเดี๋ยวถ้าไม่เจอเบกก้าได้อยู่
Players, get ready for tip-off.
สู้เขาเฮ้ยสูสีสูสีฝั่งเบกก้ามันก็ชื่อไม่คุ้น
The offense is moving up the court.
มันอาจจะแรงเท่ากัน
That was a successful pick and roll.
สูสี นี่ไงอุ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนเอาว่ะเฮ้ยแล้วพอ
Looks like it's a no-scoring zone.
จอดพุ่งไปฮะจังหวะนี้ฮะ แล้วไงฮะพอจอด สกรีนปั๊บพุ่งเข้าไป
Great pass.
ฮอปเข้าไปส่งไปจอดแต่เหมือนพอจอดเขาจะให้เราเล่นนะครับเมื่อกี้เขาจะให้เราทำแต้มแต่ว่าเราไม่ได้ทำแต้มให้เขา เบี้ยวไปเด้ดู
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
Zion ต้องเล่นแบบนี้ถ้าเจอไอ้พวกตัว ละครแข็งแกร่งอย่างยานิส AD ตกเป็นนะเราต้องเหลี่ยมออกจากเราต้องเหลี่ยมไป dunk ตรงแถวแถว180ให้ได้นะ อันยิงไปเลยแต่เกมรับเนี่ยเราจะลำบาก <laughs> เราจะ ลำบากฮะเพราะมัน
Perfect vision.
โหดยานิสอะแต่ถ้าเป็น AD อะก็โอเคอะ
Nice assist. Great teamwork.
จอร์จ ช่วยหน่อย
He passes.
สวยจอร์จ back step
Nice pick and roll.
เฮ้ยโอ้มีคนล้มมีคนล้มเรา ต้องข้าม
That rim might not be able to withstand more punishment from Zion.
ฮะ เฮ้ยยานิสยัง ทนความแข็งแกร่งของไซออนไม่ไหวเลยฮะเนี่ยดาวขึ้นหัวเลย อย่า alley-oop
He fakes the shot and passes.
ลู ก้าเมจิกซะด้วยฮะเรียบร้อยเลยแตก
Takes the three, and it's good.
R3 R4 มั้ยทำไมมันส่ง buff ลงวะอ๋อมันเป็นอเดบ โยมันลงอยู่แล้ว
A double step back to create space.
เอาหนูมาว่ะเพื่อนได้ดังเป็นว่ะมาฮะ
A terrific one-handed slam.
สวยเพื่อนเฮ้ยสูสีสูสีบอกแล้วสูสีฮะ อย่านิดรอด้วยอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป
That was a well-executed tomahawk dunk.
โอ้ไม่รอเลยเบ ก้า รอดีโอ้ย ลูก้ามันขวางอะเมื่อกี้ เดินไม่ทัน ไปจอร์จสู้ได้
He passes.
สกรีนล้มไปหนึ่งโลอินแอร์ลุปสวย ห่วงสั่นไปดิ
Zion hits the shot for 2 points.
เพื่อนเป็นงานสบายเฮ้ยได้ว่ะสูสี บอกแล้วสูสีเกมเนี้ยเดี๋ยวป้องกันยานิดได้เราน่าจะชนะ แล้วแดงฮะแล้ว rebound
A forced shot, and it hits the rim.
อะไร อยู่วะเนี่ยไซออน
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
เฮ้ยไม่ไปปิดลูก้าเพื่อนโอ้โหตาย
That mid-range shot is unstoppable.
แล้ว จอนปิดลูก้าหน่อยหรือว่าเขากลัวยานิสไดดังวะ
The offense is moving up the court.
ไม่ต้องกลัวจอนปิดลูก้าปิดลูก้า ก่อน
Great pass. That was a successful pick and roll right there.
เนี่ยเราต้อง hop แบบเนี้ยแล้วก็ห่วงสั่นไป ดิ
That rim might not be able to withstand more punishment from Zion.
hop แบบ จากข้างๆเข้ามาเป็น180 ซ้ายขวามันจะตบยากกว่าตำแหน่งยืนมันจะไม่ค่อยดีอะไอ้พวก power ทั้งหลายแหละโอ้โหมันดังอ่านหน้า เลยผมไซออนนะเพื่อน
Two-handed jam for the score.
ข้ามหัวผมไปเลยเหรอ
A double step back to create space.
แล้วล้มไปหนึ่งฮะเรียบร้อยฮะ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
เจอเอาลูกบาส กระแทกหน้าดูฮะดู ภาพช้าเลยฮะเนี่ยลูกบาสตบหน้าไปหนึ่งฮะ ไซออนนะอย่านิดต้องไงฮะเจอผมไซออน เจอลูกบาสตบหน้าร่วงเลยยาไซออน
Nice pick and roll.
ยานิด โอ้โห
An easy dunk right there.
ปิดไม่ได้ ว่ะ เช็ดสวิปกับพี่ไหม <laughs> เราสวิปกันมาเช็ดเราปิดไม่ได้ ฮะคือเกมรับไซออนมันไม่ไหว
He passes.
หอบข้ามไปแล้วห่วงสั่นไหม
Zion hits the shot for 2 points.
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องยานิสโครงการผัดกันดัง ยานิสกุมหน้าเลยร้องไห้เลยฮะ อย่าส่งยานิสนะเว้ยข้างนู้นน่ะให้ลูก้าเล่นไป เอ้ยสวย
A forced shot, and it hits the rim.
บอกแล้วอย่า ส่งยานิสนะ ดีมากฝ่ายตรงข้ามน่ารักเสมอ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
นี่ล่ะเจอมุม เฉียงเข้าไปฮะเรียบร้อ ย พังทุกคนนะถ้าไม่รู้วิธีปิดก็โดนวนไปเหมือนกันเราก็โดนเขาเหมือนกัน ถ้าดังอะอย่า
Great pass.
ตัวติดอย่าไปอย่าไป อย่าวิ่ง เร็วมาก
That was a successful pick and roll right there.
โมดูเลตอย่าลง เราไม่ลง
Not a good shot.
แล้ว เช็ดโฮมเกรนแบกจัดวะเฮ้ย
He forced that one.
rebound ยับเลยฮะเช็ดโอ้แล้วสวยด้วยฮะเพื่อนโอ้ สวยฮะไม่ใช่สวย
It hits the rim but doesn't go in.
ฮะ ขออภัยออกเสียงผิด สวยด้วยฮะ แล้วไม่ลงโอ้โห เอา สู้เขา แดงไหมเรียบร้อยฮะ
The offense is moving up the court.
เรียบร้อยฮะแตก 11 วินาที สุดท้ายนะครับหนามอยู่3คะแนนนะแล้วเช็ด
He passes. There's only a few seconds remaining.
หลอกปื้อป้าไม่ยิง
A double step back to create space.
ไม่เล่นอยู่แล้วฮะ เอาชัวร์ฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะใส่อ้อนไปฮะถอนใส่บัว
This game went down to the wire.
บอกแล้วพอกันนะฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะมีเบก้าที่เป็นอดีต Hall of Fame อีก2คนก็น่าจะเป็นแบบแรงธรรมดาปกตินะแต่ข้างพี่ถือว่าเล่นดีด้วย ข้างพี่อ่ะถือว่าโหดเลยนะครับเขาซ้อนตัวประกบด้วยนะเขาพยายามมาช่วยตบยานิสให้อยู่เช็ดโอมเกลนอ่ะ เนี่ยแล้วก็ พอจอร์ดไม่เล่นมั่วแบบว่าเล่นไม่ได้เขาส่งยัดให้พี่เล่นไงพี่เล่นได้ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามยังตบไม่ได้ฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel